เอ้ยเอ้ยหัวจุ่ม
กำหมัดกำหมัด ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
ให้ค่าอะไรยัง
หลัง
Watch out!
มอไซค์ดาวมอไซค์ดาวข้างหลังดาวแล้ว ข้างล่าง
ล่าง
เอ้าหมดแล้วเลย
Marked a location. อุ้ย หลังรั้ว สวย
ก่อนอะ
ค่ะ
ที่ดาดฟ้าตึก3ชั้นอะเรียกว่าหลงอะไรนะ
เอ้ยเอ้ยหัวจุ่ม
กำหมัดกำหมัด มันดึงเพื่อนได้บันได
ว่า
Watch out!
ก็มีคนโดนแช่งอ่ะ อุ้ยมาได้กำปืนเลยเนี่ย
ไม่กำปืนอะไรอะดูเลือดผมดิ
น่าจะชุบกันได้
ได้มันลงตรงนั้นหมดเลย4ตัวเว้ย
แล้วค่าสีหรือยังอ่ะ
ยังไม่ได้สักตัวเลย
ตึกนี้นะ
Watch out!
ระวังนะ
ตึกนี้ก็มีไอ้ล็อก ข้างหน้าเบอร์3อะมีเหมือนกัน
โอ้ย บักอันนี้กูตกใจนะนี่มึงรอบยิงกู
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ชั้นบน ตึกเหลือง
ไม่ได้บุ ก็มันคุยสนุกไง
จักริน
Watch out!
หลบไปก่อนหลบไปก่อนคุณรีบไปหลบเข้ามุกก่อน
เฮ้ยถ้า
อย่าโดนลากนะ
มันลากไม่ได้ตรงนี้
ตรงนี้ตายอีกตัวนะล็อกน่าจะเหลือตัวเดียวแล้วตรงนั้นอะ ไอ้ล็อกผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไอ้สัตว์
อ๋อหมด
ล็อกแล้ว
ยังพี่ยังโอ้ยคุณรีบายมานี่มานี่มานี่เข้ามานี่เข้ามานี่
มันอยู่ไหนตรง นี้อ่ะ
Watch out!
อันบอดตกใจบอด
ไม่มันอยู่ไหนแล้วไม่มีใครบอกเลยเนี่ย
ชั้นสองชั้นสองนี่พี่ ชั้นสองน็อก
ห้องนี้เลย
Marked a location.
ไม่มี
เฮ้ยไม่มีได้ไง
ก็มันตายเลยไม่ใช่เหรอตัวนั้นอ่ะ
กล่องแล้วอะ
ไอ้ล็อก
อย่าพี่หนุ่ม อะไรนะครับคุณเลย
ไอ้ล็อกที่มันตาย ตายเลยใช่ปะ
เออผมเห็นคิวฟีดมันตายเลยนะ
เหรอ
เอาไอ้ล็อกองอะไรเนี่ย
อาจจะตายเลยก็ได้ ผมตื่นเต้น
เอาคนนี่หว่าล็อก
เอ้ย
Watch out!
ไกลนะพี่โดนลากเปล่า
เดี๋ยวผมให้มันหลักแล้วแต่ชุบเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้ซ้ายมี
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ยาผมไม่มีด้วยนะเนี่ย
ผมโดนซ้ายนะไอ้ล็อกผมโดนซ้ายนะ ซ้ำอ่ะตัวซ้ำอ่ะ
โอเค
ไอ้ไอ้
โอ้นี่อยู่ตรงนี้
ข้างอะ
Watch out!
หลังหิน
I'm recalling a teammate.
มันมีตัวสไน M24 อีกตัวนึงไอ้ล็อก
ใช่ตรงบ้านชุบเดิมใช่ไหมพี่
Thanks.
เดี๋ยว
โอ้บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
ผมมาแล้วล็อกผมมาแล้ว
ระวัง ระวังบ้านชุบเดิมนะ
อุ้ยใครโดดตกใจ
เปล่าอ่ะ หลังกำแพงบ้านชุบเก่าอีกสองตัว
Marked a location.
หัวแตกตัวหนึ่งเว้ย ไอ้ล็อกรอก่อนเดี๋ยวผมจะอ้อมไปตบให้ อย่าเพิ่งเดินนะ มันมีหลายตัวนะ เอาชิบหายแล้ว
Watch out!
หลังนู้นก็มาแล้ววะ
ผมโดนชาติแล้ว
ไอ้ล็อกตาย
ต้องรีบปิดบนเขาวะข้างหลังโบสถ์ใหม่มาแล้วอะของ 4G อะ
โอ้ยข้างหลังมา อีที่ยิงพวกอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
ไปดู
เดี๋ยวผมไปดึงให้ผมไปดึงให้
I'm recalling a teammate.
เย้ ผมได้เกิดแล้ว
Thanks.
ขอบคุณครับผมมาแล้ว
โอ้ย ใครฆ่าระยาง
ตรงนี้ดาวเว้ย
Watch out!
เนี่ยแล้วเขานู่น เขา
Watch out!
4G เหรอโอเค
4G มัน เขา 4G วิ่งไปนู่นแล้วเว้ย M24 เว้ยตัวเดิมเว้ยตะกี้ยิงผมอยู่ตอนแรก
โอเคพี่
ซียูล็อบบี้
<laughs>
แบตมันเหลือ2%
โอ้
ถ้าหายไปก็คือแบตหมด
รอแล้วเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาหาเราเว้ยวงบีบแล้ว เนี่ยแบบ
เนี่ย
ในบ้านนะพี่ วิ่งออกข้างหลังตัวหนึ่ง อ้าวน็อกเฉย
ไอ้ล็อกลัดผมอะ
ใช่ โดนนัดเดียวแกะ
มอไซค์มาข้างหลัง
Watch out!
มอไซค์ดาวมอไซค์ดาวข้างหลังดาวแล้ว เหลือตรงบ้านอีกตัวนะข้างหลังกำแพงอะตะเกีย
Watch out! Watch out!
มีตัวเพิ่งโดดครับผม
บนเขาไว้แล้ว
Watch out!
กินยาก่อนเด้อ
นี่นะ
หายไปไหนแล้ววะตะกี้บนเขา ข้างล่าง
ข้างล่าง
เอ้าหมดแล้วเหรอ
Marked a location.
อุ้ยหลังรั้ว สวย
หมดแล้วเหรอไอ้ที่บ้านฝั่งนั้นนะ
อันนี้มันเพิ่งโดดเหรอไอ้ล็อก สองตัวน่ะ ที่บ้านตรงนู้นมัน เหลือหลังกำแพงอีกตัวนึงไม่ใช่เหรอ
อืม ทำไมผมไม่เห็นมันเลย
ผมรอดไว้ล็อก
ไม่รอด เออ
เอา
วินาทีสุดท้าย
ทันไหม
เฮ้ยนี่
Watch out!
บ้าง
เห็นวิ่งอยู่ตัวนึงอะตะเกีย ไหนลองดู airdrop ดิ
เฮ้ยนี่หลังหิน
ใช่ใช่
Watch out!
หวังว่ามันจะอยู่ตรงนั้นทั้งสองนะ
Marked a location.
เฮ้ยนี่ สวย เจ็บอยู่
ดาวตัวหนึ่ง
สวย
Victory belongs to us.
We're the
Best.